สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เห็นหน้าเต้ฮะ แน่นอนว่ามาเรียบร้อยแล้วรายการ PoongPlin ปีนี้เข้มข้นขึ้นด้วยเนื้อหาของเราจะมีอะไรดีๆ เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวทำไมมีภาษาใบ้ด้วย น้องน้องเป็นใครครับเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาอยู่ในรายการนี้นะคะ
ล่ะถามพี่หรือยังพี่อยากให้มาไหม
เอาไม่แคร์ค่ะ กีตาร์ถือว่าเลิศ
มาแอบแย่งซีนอยู่ข้างๆนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ก็คือต่อไปนี้เนี่ยก็ขอแนะนำตัวเลยละกันนะคะก็ต่อไปนี้นะคะยูนะคะก็จะมาทำพิธีกรคู่กับพีเตอร์นั่นเองนะจะมาช่วยกันปริ้นนะ
อ่าครับ
ในรายการนี้นะคะ
อ่า คือแสดงว่าที่ผ่านมายังปลิ้นไม่พอ
เราสองคนรวมกันเนี่ย จอโทรทัศน์ก็ขอบเต็มกันไปเลยล่ะ
ดูนะ เล่น เล่นเกือบจะแตกไปแล้ว จุดนี้เอาละไหนๆก็สิ่งใหม่ๆสิ่งแรกที่เข้ามาคือเดี๋ยวมีพิธีกรคู่แล้วเดี๋ยวขอรับน้องพิธีกรคู่กันเลยดีกว่านะวันนี้ยุมาพามาที่ไหนจ๊ะเนี่ย
วันนี้นะคะยูเนี่ยนะคะก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ที่ร้านอาหารแถวประชาอุทิศนะคะ นั่นก็คือร้านปีเตอร์แพรนั่นเองอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ
อ่า อ่า
91 เองค่ะ
โอ้โห
Featuring Case. It's called Do I Do? Do I Do?
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่เห็นอาหารเต็มโต๊ะอยู่ตรงนี้นะนี่คือเมนูเด็ดๆของร้านปีเตอร์แพรนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านแนะนำเมนูนี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่เปิ้ล ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีอาหารอยู่เต็มโต๊ะเลยเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าเดี๋ยวพี่เปิ้ลเนี่ยนะคะช่วยแนะนำนิดนึงว่าแต่ละจานเนี่ยชื่ออะไรบ้าง
อ๋อได้ค่ะอย่างตรงข้างหน้านี่นะคะก็คือจะเป็นเมนูสเต็กปลาค่ะค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นสปาเกตตี้ supreme แล้วก็ ข้าวกะเพราแกะข้าวกะเพรา
แกะใช่ไหมฮะ
เนื้อแกะใช่ค่ะ
แบะแบะเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนสปาเกตตี้จานนี้ก็คือจะเป็นสปาเกตตี้ ขี้เมาทะเลค่ะแล้วก็เป็นสเต็กหมูอบชีส แล้วก็ส่วนจานนี้จะเป็นแซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะ
อ่า แซลมอนไฮโซอีกแล้ว
ส่วน แซลมอนของที่นี่ของที่ร้านคือจะเป็น ปลาสดนะ
เอาล่ะเพื่อเราจะพิสูจน์ความจริงว่ามันสดจริงๆเดี๋ยวยูเนี่ยอนุญาตนิดนึงนะคะคือยูเนี่ยไม่ค่อยถูกแบบคือเข้าไปเดี๋ยวหัวจะเหม็นนะคะพี่เตอร์ก็รบกวนนะคะช่วยตามเข้าไปพิสูจน์นิดนึงว่าเมนูนี้เนี่ยสดจริงอย่างที่พี่เปิ้ลเขาบอกหรือเปล่าแล้ววิธีการทำเนี่ยยังไงแล้วกลับมาสอนน้องด้วยโอเคปะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ
บอกของใหม่เขาแรงฮะใช้พี่เข้าครัวด้วย <laughs> ได้
ค่ะ
พี่เปิ้ลเดี๋ยวขออนุญาตเข้าครัวนะครับ เอาละนะครับแล้วตอนนี้เต้ยก็อยู่ในครัวของร้านปีเตอร์แพนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเมนูเด็ดวันนี้นะที่ว่าเรียกว่าสเต็กปลานี้เนี่ยทำยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวมาดูที่จะทำกันดีกว่าครับ
You know, the Ruby living it up and got all these hoes giving it up. I like a little ooh, baby. How cute are you? With a body that rides on sexual. I got a stick, I ride right next to you. Do a donut, a cut, then I open it up on the freeway, dicking them out, foot on the clutch. Rude bitch, not giving a fuck. So all my niggas that be living it up, we said.
What I do.
So all my bitches that be
เอาละครับสเต็กปลากระพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่ไปดูในครัวกันมาแล้วฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเริ่มPoongPlinกันแล้วฮะ
ถูกต้องรอเวลานี้มานานนะคะ
เดี๋ยวเริ่มที่เมนูนี้เลยดีกว่า
Come on, we get high. Come on, we get right. Come on, we get live. Live your life. Love you so sexy, I just want you next to me. Your whole vibe like you high on ecstasy, cause ain't nothing but an E thing, baby. I know that pussy wet like crazy. I wanna feel your passion. Come when you asking, laugh when you crying, cry when you laughing, but ain't nothing happening. The bitch got a
ลื่นมาก อร่อยมากค่ะที่นี่นะคะสำหรับร้านปีเตอร์แพนนะคะ
เด็ดจริงๆเลย
ต้องมาให้ได้นะคะ มาที่ไหนคะปีเตอร์
ครับ ที่ซอยประชาอุทิศ 91 นะครับ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆคนเนี่ยถ้าอยากจะทานอาหารอร่อยๆนะคะ
ครับ
บรรยากาศดีๆเนี่ยมาให้ได้
นี่และที่สำคัญราคากันเองมากจริง อันนี้บอกเลยว่าเห็นแบบว่ารู้ๆอะไรเงี้ย
ค่ะ แปะโป้งไว้ ไม่ใช่
ราคานี่แบบว่าไม่แพงเลยฮะรับรองว่า ราคาถูกใจอาหารอร่อยฮะอิ่มท้องเต็มที่เลยฮะมาที่นี่เลย่ร้านปีเตอร์แพนซอยประชาอุทิศ
ใช ค่ะ
91 นะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนฮะมีข้อมูลหรืออะไรที่แบบว่าอยากจะแนะนำร้านค้าเด็ดๆ หรืออยากติชมรายการอย่างเช่นแบบว่าโอ้วันนี้แบบว่ายูไลน์ไปไหม
สีเยอะสีเยอะไปไหม
อะไรเงี้ยก็อีเมลมาได้เลยครับที่ poongplin@unetwork.tv ครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของพวกเราแล้ว PoongPlin ไปเรียบร้อยแล้วฮะและในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปPoongPlinกันที่ไหนติดตามกันให้ดีๆกับที่นี่รายการพุงปลิ้นนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล
ถูกต้องค่ะ พุงปิ้น ลาไปก่อ้น
ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
Live. Come on, it's my time. Ooh, baby. Joker Jonas, you.
Yeah.
<laughs> Yeah. My nigga sick.